สวัสดีค่ะอะตอม CM Cafe ค่ะ ค่ะ ชื่ออภิชยากำเนิดศิริกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะตอมค่ะ ตอนนี้อายุ 22 ปีค่ะ เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี เอกการบัญชีศึกษาเป็นภาคภาษาอังกฤษค่ะ หรือที่ทุกคนจะรู้จักกันในชื่อ BBA ค่ะ ช่วยนิยามความเป็นตัวเอง ถ้าอะไรที่เป็นอะตอมเหรอคะ
อืม
ก็จะเป็นคนที่เด๋อร่าเริง แต่ว่าจริงจังมากค่ะ คติประจำใจของอะตอมใช่ไหมคะ มีความสุขกับชีวิตใช้ชีวิตให้เต็มที่โดยที่ไม่เดือดร้อนผู้อื่นค่ะ
อ๋อ ช่วยเล่าถึงตัวเองในวัยเด็กนะครับว่าเราเป็นคนยังไงครอบครัวเราเป็นยังไงบ้าง
อะตอมในวัยเด็กเหรอคะ เอาเป็นว่าเริ่มเรื่องครอบครัวก่อนละกัน เพราะว่าที่บ้านหนูอะค่ะก็จะที่บ้านจะค่อนข้างแบบจริงจังเรื่องการเรียนมากมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะทำให้แบบว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะใช้เวลาไปกับส่วนมากจะเป็นเรื่องการเรียนเป็นส่วนมากค่ะแล้วก็จนแบบว่าอยู่มาวันนึงเราค้นพบว่าเอ้ยเราอะชอบร้องชอบเต้นนะอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลย เหมือนแบบว่าเราก็เลยลองไป สมัครวงไอดอลวงหนึ่งมาค่ะก็ ตอนที่ไปสมัครค่ะมีผู้สมัครแบบเป็นหมื่นคนเลยเสร็จแล้วเราก็เข้ารอบมาเรื่อยจนถึง90คนใช่ไหมคะก็ หลังจากนั้นก็เลยแม่ก็เลยเปิดใจให้กับเรามากขึ้นว่าเออเราชอบทางนี้จริงๆนะแล้วเขาก็ทุกวันนี้เขาก็สนับสนุนแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็ สนิทกับคุณแม่มากกว่าเดิมด้วยค่ะ ก่อนจะมาเป็นไอดอลหนูเคย เล่นโฆษณามาบ้างค่ะเป็นโฆษณาแบรนด์กระเป๋าของไทยอะค่ะแบรนด์ ค่ะแล้วก็มีเดินแบบของสสสอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพวกงานละครงานภาพยนตร์อะไรยังไม่เคยทำเลยค่ะ
แล้วอย่างงานที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับความรู้สึกพอเราได้ทำแล้ว
อืม งานที่ผ่านๆมาเหรอคะก็มันเป็น feeling เหมือนว่าเหมือนเราทำมันครั้งแรกอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบว่าทุกอย่างมันน่าตื่นเต้นไปหมดเลยแล้วก็เราใหม่มากๆกับเรื่องนี้ค่ะ ก็คือต้องคอยถามแบบ พี่ที่เขาเคยทำงานมาแล้วอะค่ะเหมือนเวลาเราไปทำงานอะไรก็จะมีพี่ที่เขาเคยทำมาก่อนไงค่ะแล้วก็ลองถามเขาดูว่าเขาทำอันนี้ยังไงเขาอันนี้ทำยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ เข้าสู่วงการได้เรียกว่าไงดีที่เริ่มเต้นเพราะว่าตอนนั้นอยู่ม.1 ค่ะแล้วแบบว่า ทุกห้องอ่ะจะต้องส่งเหมือนทีมออกไปทำการแสดงบนเวทีอะค่ะแล้วทีเนี้ยห้องหนูอ่ะก็เหมือนแบบว่าผู้หญิงเยอะ ก็เลยเป็นผู้หญิงอะค่ะที่ต้องขึ้นไปโชว์แล้วเหมือนพวกหนูก็คุยกันอ่ะนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเอาเพลงอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็เลยได้ออกมาเป็นเพลง Gee ของ Girl Generation ค่ะตอนนั้นเพลงนี้กำลังดังมากแล้วก็กางเกงสีสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ขึ้นไปเต้นหลังจากนั้นก็เลยแบบว่ามีรุ่นพี่ในโรงเรียนค่ะเหมือนก็ชวนไปเต้น cover แบบเป็นจริงเป็นจังที่แบบว่าเอ้ยมีออกไปเต้นข้างนอกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนอยู่มา เรื่อยๆก็เลยมีพี่ที่รู้จักกับพี่ในวงอีกทีค่ะมาชวนไปเต้นแบบว่าเป็นสาย J-pop วง48 Group อย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราเข้ามา ได้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราเข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้อะค่ะมันเลยทำให้เรา เหมือนได้รู้จักการให้กำลังใจผ่านเสียงเชียร์เวลาเราอยู่บนเวทีอะค่ะ หนูก็เลย เขาเรียกว่าอะไรชอบเวลาที่เฮ้ยเราอยู่บนเวทีนะเราเหมือนเราก็โชว์ของเราแล้วก็คนข้างล่างที่เป็นแฟนคลับก็ดูมีความสุขมากๆเวลาที่เราโชว์แล้วเราก็มีความสุขมากๆเหมือนกันเวลาที่เหมือนแบบว่าเขาส่งเสียงกลับมาให้เราอะค่ะอันนั้นเป็น trigger point เลยที่ว่าทำไมหนูถึงมาเป็นไอดอลทุกวันนี้ จริงๆหนูก็ทำหลายอย่างนะคะแต่ว่า ก็คงจะเป็นดูหนังฟังเพลงเหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะแบบว่า Netflix YouTube อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบ เลื่อนหาเพลงฟังแล้วก็จะมีทำอาหาร หนูชอบทำกับข้าวเออ <laughs> ก็กินได้ค่ะหนูว่ากินได้เออแต่ว่าถ้าเกิดทำให้ แม่กินแม่ก็จะบอกว่าแม่ว่ามันจืดไปหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นสไตล์ปกติทั่วไปเวลาไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ ก็จะเป็น แอบดู boy ๆนิดนึงมั้งคะแบบว่าใส่เสื้อยืด oversize ไม่ก็แบบเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับกางเกง สักตัวหนึ่งคือหนูจะเป็นคนที่แบบว่า ใส่จริงๆหนูใส่อะไรก็ได้ที่มันแบบสบายกับเราค่ะเราใส่แล้วแบบสบายขยับง่ายอะไรเงี้ยเพราะหนูเป็นคนแบบขยับตลอดเวลาในขณะที่หนูนั่งอยู่ตอนนี้หนูยังขยับไปขยับมาเก้าอี้หนูหมุน ค่ะก็ขยับเป็นคนขยับตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่า ใส่อะไรที่มัน safe กับตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลตัวเองอะค่ะคือตอมอะเป็นคนผิวแห้งทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยค่ะก็เลย ครีมที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็นครีมสูตรผิวแห้งหนูอะมีครีมบำรุงแบบว่า หลายตัวมากเลยค่ะที่ใช้แบบว่าก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าใช่ไหมคะแล้วหนูก็จะมาร์กหน้าด้วยถ้าวันไหนมีงานเนี่ยก็คือจะมาร์กทั้งกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเลยค่ะเหมือนเรามาร์กกลางคืนใช่ไหมคะเรามาร์กเสร็จเราก็นอนแล้วพอตอนเช้าเราตื่นมาเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมามาร์กหน้าตอนที่เรากำลังหาชุดแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะพอหาชุดแต่งตัวเสร็จก็คือโอเคเสร็จพอดีก็ เอาออกแล้วก็ทาครีมแต่งหน้าปกติค่ะก็เคล็ดลับการแต่งหน้าก็จะเป็น ถ้าเกิดว่าวันนี้จะใช้หน้าเยอะก็ต้องค่อยๆลงรองพื้นดีๆหน่อยเพราะว่าเวลาเรารีบลงอะค่ะมันจะไม่ค่อยเนียน เออ จริงๆแล้วต้องเป็นคนนอนท่าประหลาดค่ะแบบว่าก่อนหน้านี้หนูไม่เคยรู้ตัวหรอกว่าหนูนอนประหลาดแต่ว่าวันนั้นนะก็คือมี พี่ ในวงมานอนด้วยแล้วก็บอกว่า แกรู้ตัวปะเนี่ยว่าเวลาแกนอนอะแกบิดอะ เป็นหนูนอนแบบว่าตัวบิดแล้วก็หัวนอน จริงๆหนูอ่ะเป็นคน ห่วงของของตัวเองฟีลลิ่งแบบว่าเวลาใครจะมาใช้อะไรของหนูอะอยากให้ขอก่อนคือถ้าเกิดว่าขออะค่ะก็คือให้แหละก็คือแบบเอ้ยแกขออะไรอีกแกขอเราให้แหละแต่ว่าพอถ้าเขาไม่ขอแล้วเขาหยิบไปใช้อะหนูจะเคืองค่ะ จะเคืองแบบเฮ้ยทำไมไม่ขอเราก่อนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นตามั้งคะเพราะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ <laughs> แล้ว ก็มีฉายาหนึ่งก็คือมีมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือเป็นตอมตอมค่ะสองตอมอาจจะเพราะว่าตอมเดียวมันดูน้อยมั้งคะเพื่อนเลยชอบเรียกว่าตอมตอม <laughs> อยากเป็นบ้าน fansite ของไอดอลที่หนูชอบค่ะ อยากแบบว่าเอ้ยแบบไปตามถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ทุกคนสามารถติดตามอะตอมได้ทั้งทาง IG แล้วก็ Facebook นะคะใน IG ก็จะเป็น atom.cmcafe ค่ะส่วนในเพจ Facebook ก็จะเป็น atom เว้นวรรค cmcafe ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะอะตอมกำลังเริ่มทำโปรเจกต์ YouTube อยู่นะคะเร็วๆนี้กำลังจะมี ตอนแรกแล้วนะคะก็ชื่อช่องว่า Say Atom เติม S ค่ะ SAYATOMS ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย